สองหนึ่งไป
หางหางจอมเขา จอมเขา
โอ้ยอด
กับผมไปบางนี้แจ้งพี่บอกน้องว่ามีเสียวนะครับเด้อรูปลักษณ์การขึ้นนะครับว่ามันสิเลียปลายหางได้ทำไหนนะครับ
ครับการเดินทางก็ว่าเป็นไปที่ ดึงตัวเองพอประมาณนะครับ หางแกงวืดว่า ปลายหางก็จะเรียงตัวฟ้า หางดี เบิ่งกันไปครับ หางดีนี่คือหางที่บ่หักบ่เพ่ เบิ่งกันไปเรื่อยๆจะเป็นหูโตที่ออกแล้วมาเหลือยี่ซี่นี่
โอเคนะครับ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ กำลังได้สองนาที
ครับเราแฟนพันธุ์แท้นะครับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ ให้ความสนใจกับเลขสามร้อยนะครับเด้อ ให้ความสนใจนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักมากๆนะครับ
มันมีน้ำหนัก มันจะมีน้ำหนักนะครับ
อ่าพี่น้องที่รูดลงมานั่นรูดลงมาใส่หยังน่ะเบิ่งเอาคือกันนะครับ ราคาเจ็ดแปดน่ะเบิ่งน้ำ ให้ความสนใจมากๆ
ในช่วงที่รอนะครับมาเบิ่งบัง ต่อไปนะครับที่ขึ้นอยู่นะครับก็คือกุหลาบขาวนะครับ ทีมงานก็รอนะครับ
ทางทีมงานกุหลาบขาว ทางทีมงานเก๋เบิกฟ้า เตรียม
เริ่มสี่กันแล้วนะครับ
ที่ความงามอย่าเสียเวลาได้ได้เด้อ แต่ละค่ายแต่ละคณะอย่าให้เสียเวลาท่าน
บอครับ คือจังบ่สี่อยู่นี่อยู่งั้น
ตอนนี้กำลังได้สองร้อยท่าน ตามที่พ่อแหนบอกเลยนะครับเบิ่งเอาเลขเจ็ดสิบแปดสิบนั่น
โอ้นี่ดิบังไฟ ไฟลงต่ำเหรอครับ
อยากมีน้ำหนักนะครับ
ยุบยุบปลายนี่ครับปลายละทีละปลายละนี่ทีละปลายละ มันลงไว้เอง รับปลายใหม่ไปแล้วนะครับเพราะว่าเราอยู่ไกลเนาะ
ครับอยากกินตัววืดวืดนะครับ สี่สิบ อยากมีน้ำหนักด้วยท่านเด้อ
เอาไปได้นี่แล้ว
เวอร์
กำลังได้สองร้อยห้าสิบเลยครับ นะเบิ่งกันไป
ทีมงานนะครับบิ๊กบอส
ยังทำเวลาด้วยท่านเด้อ ตามลงมา ตึงสองเจ็ดศูนย์
สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ